สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้กันทุกๆคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเราก็มาดูเอ่อ ไม่ใช่มาดูเนาะ มาวิเคราะห์ แพท ศูนย์จุดห้าสี่ กันอีกแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็พูดแบบไม่มีสคริปต์อีกตามเคยนะครับ ก็พูดไปเรื่อยของผมนี่แหละนะ มา มาดูคลิปต่อไปกันเลยนะครับ ก็ยังอยู่กับช่องตู้เย็นอยู่นะครับ โอเคนะ อ่ะ หลังจากที่ผมไปดูมานะครับ ผมก็ ลองสังเกตนะว่า ไอ้บอสตัวเมื่อกี้ตัวที่ผมพาดูคลิปก่อนเนี้ย ผมบอกว่ามันมันเป็นบอสปูใช่ไหม แต่พอมาดูคลิปนี้นะครับ ผมเห็นเนี่ยร่างเงาตัวเนี้ย ผมคิดว่า ร่างเงาตัวเนี้ยเป็นบอสจริงๆนะครับ ก็คือตัวบอสจริงๆเลยอะนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้แหละนะ มันจะคล้ายๆกับบอสโกเลมหรือเปล่า เพราะว่าบอสโกเลมมันจะมีลูกกระจอกสามตัวใช่ไหม แต่บอสตัวเนี้ย มันจะมีลูกกระจอกสองตัวหรือเปล่านะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะมีปีกบินได้นะครับ เนี่ย คล้ายๆกับแมลงปออ่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเจ้า บอสปูหินตัวนั้นอะ เจ้าตัวเนี้ย อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยเนี่ย เจ้าตัวเนี้ยเห็นไหม มุมขวาล่างมันมีอยู่นะครับ เห็นไหม รูป รูปของเจ้าบอส เจ้ามินิบอสนะครับ นี่ ตัวนี้เลยนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นไบโอมใหม่นะครับ หรือว่าเป็น เอ่อ เขตใหม่นะ เป็นพื้นที่ใหม่นะครับ เป็นไบโอมภูเขาไฟเนาะ นี่เลย ภูเขาไฟก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าเจ้าบอสตัวนี้มันจะอยู่ในภูเขาไฟหรือเปล่านะ แล้วก็ มันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ เอ่อ เกาะลอยฟ้านะครับ มันจะเป็นเกาะ พื้นที่ลอยฟ้า เป็นแบบเขตของ น่าจะเป็นพื้นที่ที่สำหรับเจ้าตัวนี้อยู่หรือเปล่านะครับ เนี่ย เพราะว่ามันมีปีกนะครับ มันก็จะต้องอยู่บนฟ้าเนาะ อ่ะ นี่ก็จะเป็น เอ่อ เป็นญาติห่างๆกันนะครับ อ่ะ โอเค มันมีคำแปลอยู่นี่เนาะ <laughs> อ่ะ โอเคนะครับ นี่คือภูเขาไฟนะครับ ตำแหน่งรูปร่างของภูเขาไฟดีกว่าพื้นที่ป่าฝนเขตร้อนในอดีตนะครับ ก็ป่าฝนเขตร้อนในอดีตก็คงจะหมายถึงป่าดงดิบแหละนะ มีอะไรอีก อ่า ยันยันครับนะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ครอบครัวที่มีภูมิหลังมากมาย พวกเขาเป็นญาติห่างๆของไข่บูมนะครับ ก็เป็นญาติห่างๆเหรอ เดี๋ยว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  มันมีญาติห่างๆด้วยเหรอ เจ้าไข่ระเบิดตัวนี้ <laughs> มันคือปูนะครับ ปูลาวานะ แล้วก็เป็นมันเอามายืนคู่กับไข่ระเบิดอะ แต่ดูเท้าของปูแล้วก็เท้าของไข่ระเบิดเนี่ย มันจะต่างกันนะครับ เจ้าไข่ระเบิดเนี่ยจะเป็นเท้าของสัตว์เลื้อยคลานนะ แต่ปูเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นเท้าของมันเลยนะครับ เป็นเท้าแบบจิกๆเอาอะ อืม เห็นไหม แล้วก็มาดูรูปนี้นะครับ นี่ และตัวละครที่แท้จริงของไข่บูมนั้นไม่ธรรมดายิ่งไปกว่านั้นนะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะกลายร่างได้หรือเปล่านะครับ สำหรับไข่ระเบิดนะ ก็อันนี้คืออะไรอะ ไข่บูมเป็นทารกในบ้านที่ใช้ในพื้นที่เปิดโล่งและถนนใต้ดิน เปลวไฟที่ปล่อยออกมา มีอำนาจทะลุทะลวงที่เหนือกว่าแรงอะไรอะ ที่หนักกว่าระยะการระเบิด อะไรเอ่ย เขาแปลยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็จะยิ่งใหญ่ขึ้น ดังนั้นอย่าประมาทการระเบิด แต่มีมังกรตัวเล็กซ่อนอยู่ในเปลือกของมัน ก็ทีนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าเจ้าไข่ระเบิดเนี่ย มันก็คือมังกรนี่เองนะครับ มันเป็นญาติอาหารกับปูลาวาได้ยังไง นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันคนละสายพันธุ์กันเลยนะ สำหรับมังกรกับปูเนี่ย <laughs> ก็ ก็ห่างกันจริงๆแหละนะครับ แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับไข่ระเบิดที่อัพเข้ามานะครับ นั่นก็คือ เอ่อ ไข่ระเบิดเนี่ย อ่ะ เห็นไหม เขาบอกอยู่ นอกจากจะแข็งแกร่งและมากแล้ว พวกเขายังเป็นเผ่าพันธุ์ที่ใหญ่มากอีกด้วยนะครับ พวกเขาคิดว่าจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาเกิดที่ไหนนะครับ มันจะมีไข่บูมมาอีก เอ่อ หลายรูปแบบอยู่นะ ในรูปนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็ถ้าให้ผมเดาเนี่ย เจ้าตัวที่มันพันผ้าอยู่เนี่ย คือมันอยู่ไบโอมทะเลทรายนะครับ มันจะ มันจะแยกเป็นไบโอมไปเนาะ ก็ตามนี้เลยนะครับ เจ้าพันผ้าเนี่ยน่าจะเป็นไบโอมทะเลทรายนะครับ เพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยผมมันทำให้ผมคิดถึง <laughs> ฟาโรห์เนาะ <laughs> แล้วก็ตัวกลางนะครับ น่าจะเป็นพื้นที่ที่มันเป็นลาวาหรือเปล่านะครับ แบบในนรกอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะเป็นอยู่ตรงไบโอมใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าไบโอมใหม่มันจะมีลาวานะครับ ก็คือไบโอมภูเขาไฟเนาะ แล้วก็ไข่ระเบิดที่มันเป็นตัวดำๆแดงๆนี่ผมไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะ ตัวนี้นะครับมีไข่ระเบิดบนน้ำแข็งในไอซ์แลนด์นะครับเมื่อพวกเขาระเบิดพวกเขาไม่ได้ยิงไฟแต่เป็นกรวยน้ำแข็งจำนวนนับไม่ถ้วนและเย็นมากนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นการระเบิดน้ำแข็งนะครับไม่ใช่ระเบิดแบบตูมเป็นระเบิดปกตินะครับเป็นระเบิดน้ำแข็งเนาะ อ่า ตัวนี้นะครับไข่ระเบิดทองคำและเหล็กนะครับ ถูกวางไข่ในเขตการขุด และพวกมันจะบินไป ในขณะที่พวกมันระเบิดด้วยเข็มเล็กนับไม่ถ้วนราวกับอาวุธทรงกลมลึกลับ อืม ก็ น่าจะอยู่ใต้ดินหรือเปล่านะครับเพราะว่า ในเขตการขุดนะ ก็มันทำให้ผมนึกถึงเหมืองหรือว่าถ้ำนั่นเองนะครับ ในความเป็นจริงในจักรวาลเล็กๆไม่ได้มีแค่ไข่บุมเท่านั้นแต่ยังมีชนเผ่ายักษ์ด้วยเช่นเกี้ยวนะครับเกี้ยวเหรอเกี้ยวหรือเกี้ยว <laughs> ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยกันนะครับที่น่ารัก แต่ก็ยังมีญาติอีกมากมายนะครับ ก็ น่าจะคล้ายๆกับเจ้าบับบี้นะครับบับบี้ร่างสามอ่ะ แล้วก็น่าจะเป็นญาติห่างๆกับเจ้าดังหัว เพราะว่ามันรูปร่างคล้ายๆกันนะครับ นะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ก็ อ๋อมีตัวอย่างด้วยตัวอย่างเช่น เกี้ยวสีน้ำเงินสามารถส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของพืชได้ เกี้ยวสีแดงง่ายต่อการเคลื่อนย้ายแหล่งไฟ อาจจะทำให้เกิดไฟได้ เมื่ออยู่สถานที่เดียวกันเป็นเวลานานกระสอบสีน้ำเงินสามารถสร้างทะเลสาบได้ นอกจากนี้ยังมีเกี้ยวสีเหลืองที่สามารถเสริมกำลังโครงสร้างด้วยดินและ หินและสร้างอาคาร โอ้ อันนี้น่าสนใจนี่น่าสนใจนะครับเป็น น่าจะเป็น มอนใหม่นะ ก็ รู้สึกว่าแพทหน้าจะมีมอนใหม่อัพมาเยอะอยู่นะครับ ทั้งเจ้าปูหิน นะครับมีไข่ระเบิดที่มีหลายร่างขึ้นไปอีก นะครับ มีบอสใหม่มีมินิบอสนะครับ ก็เป็นเท่าไหร่ละ เออ ก็เยอะอยู่อะมี ทั้งสัตว์ไอ้นี่ด้วย ทั้งแมลงด้วยนะครับก็คือผีเสื้อนะครับ ก็ หกเจ็ดตัวอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับอาจจะมีเยอะกว่านี้อีกนะอืม ก็หกเจ็ดตัวเนี่ยเป็นอย่างต่ำเลยนะครับสำหรับแพทหน้านี้เนาะ ก็คลิปนี้ก็มาพูดแค่นี้แหละนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพามพามพะระดำพัมพามพามพาม